ความพิเศษของเขาจะเป็นรุ่นปลดเร็ว ก็จะมีห่วงมาแบบนี้ เราถอดออกไปก็จะสามารถปลดออกได้เลยนะครับ ให้นำตัวนี้ไปเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้า ตอนใส่เข้าใส่ออกนะครับ ก็แค่สวมสลักตัวนี้เข้าไปนะครับ เป็นอันว่าโอเคใช้ได้เลยนะ มาดูการใส่กันนะครับ มันจะอยู่ลักษณะด้านหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็หันเข้าครับ ด้านข้างก็เหมือนกับการใส่เสื้อกั๊กทั่วไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเราก็สามารถล็อกได้ทันทีเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีจุดปรับมาให้ถึง 5 จุด จะมีด้านหน้า 2 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่สะพายด้านข้างนะครับ ตัวรับน้ำหนักด้านข้าง จากนั้นก็ส่วนตรงนี้อีก 2 ตัวนะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ เรามาดูการตัดนะครับ ตอนที่เราตัดเนี่ยวงสวิงอะไรก็สามารถทำได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับ ดีกว่าเดิมซะด้วยซ้ำนะครับ ก็เริ่มจากเอาตะขอมาเกี่ยวครับ เมื่อเกี่ยวเสร็จก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูท่วงท่าในการตัดนะครับ นี่ครับ เราก็สามารถเหวี่ยงเครื่องตัดหญ้าซ้ายขวาได้ มาชมการตัดกันเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการตัดให้ดูด้วยสายสะพายตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูวงสวิงในการตัดนะครับ เขาก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ ตัดได้เลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราตัดหญ้าไปนานๆ ไม่ปวดหลังปวดบ่านะครับ เพราะว่าถ้าสะพายเฉียงแบบนี้มันจะรับน้ำหนักแค่บ่าทางด้านซ้ายนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็รับน้ำหนักพร้อมกันถึง คือพร้อมกันทั้งทุกจุดเลยนะครับ ทั้งสองบ่า แล้วก็ด้านข้างนี้ก็ยังช่วยประคองอีกนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบเต็มหลังแบบนี้นะครับ มาในราคาที่ไม่แพงด้วยนะ อยากได้ไปใช้งานนะครับ สำหรับสายสะพายบ่าคู่ตัวนี้ก็กดดูราคาและสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับ